สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ พี่น้องก็สิมีตีนไก่ตุ๋นแล้วก็สิมีน่องนะคะ พี่น้องน่อง น่องใหญ่แล้วก็สะโพกชิ้นหนึ่งค่ะ พี่น้องแต่ส่วนมากสิเน้นตีนนะคะ พี่น้องเพราะว่าสตุ๋นไปเปื่อยกินแค่กินเล่นกินหยังนำค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ก่อนอื่นหนูก็สิใส่ ในน้ำที่ต้มนี่ค่ะหนูสิบ่ให้มันเดือดแห้งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันจะรัดไก่ให้กระด้างค่ะ เวลาที่เฮาตุ๋นไปนะคะ พี่น้องถ้าเป็นไปได้ค่ะน้ำนี้เอามาน้ำธรรมชาติเลยน้ำในก๊อกน้ำประปาน้ำกินน้ำหยังก็ได้ค่ะ ที่บ่ทันได้ตั้งไฟเอาไก่ใส่ลงไปเนื้อไก่สนุ่มค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ในนี้ก็จะมีหากผักชีหากใบ ขึ้นช่ายแล้วก็กระเทียมพริกไทยนะคะ พี่น้องหนูก็จะใส่ลงไป นี่ค่ะตอนแรกว่าจะใส่เครื่องพะโล้บ่มีค่ะ พี่น้องถ้ามีใส่ลงไปนำด้วยค่ะโป๊ยกั๊กอบเชยจะหอมค่ะ พี่น้อง แล้วหนูก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ คนละน่องค่ะพี่น้อง มีจะคนกับใส่ซ้ำนั่นค่ะ แล้วก็ใส่ขาไก่ลงไปเลยค่ะ มันจะได้ตุ๋นเปื่อยๆพร้อมกันค่ะพี่น้อง พอใส่ลงไปแล้วค่ะก็เร่งไฟขึ้นหน่อยนึงค่ะ อย่าอย่าเปิดไฟแห้งค่ะ พี่น้องเอาพอดึมๆนิดๆค่ะ ให้มันค่อยๆห่อนขึ้นมาค่ะจะเฮ็ดให้ขาไก่กับเนื้อไก่ที่เฮาใส่ลงไปนะนุ่มนวลนะคะ พี่น้อง แต่ว่าบางคนนะคะขาไก่สิล่ะเพิ่นจะเอาไปทอดก่อนค่ะพี่น้องค่อยมาตุ๋นมันก็จะพองขึ้นมา เนื้อเนื้อขาไก่มันก็จะพองขึ้นนะคะ พี่น้องมันก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงแต่พวกหนูบ่ค่อยมักจังซั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูสิค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพี่น้อง พอตุ๋นได้จะข้าวนึงหนูสิพามาเฮ็ดน้ำซุปค่ะน้ำซุปเอ่อก๋วยเตี๋ยว ก็จะเป็นน้ำซุปง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะพี่น้อง เอาละค่ะได้เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากเขาเคี่ยวหนูเคี่ยวได้ประมาณสามสิบนาทีค่ะพี่น้องหนูก็จะเริ่มปรุงค่ะพอปรุงแล้วแล้วเขาก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำงวดหรือกว่าไก่มันสนุ่มนะคะพี่น้องอันนี้คือ เอ่อเฮาบ่มีเวลาตายโตเนาะค่ะว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ชั่วโมงค่ะเฮาเบิ่งเอาว่าไก่นุ่มบ่นุ่มค่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ขาดบ่ได้นะคะพี่น้องก็เผาหนูต้องใส่ผงปรุงรสเพราะว่าเฮาเฮ็ดน้ำเปล่าค่ะถ้าเฮาเฮ็ดน้ำมีน้ำสต๊อกไก่อ่ะมันก็จะใส่เป็นอันนั้นได้ ซีอิ๊วขาวสามช้อนสามทัพพีค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องการความเข้มข้นของ ไก่ตุ๋นค่ะเพราะว่าเราจะไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนี่ให้เฮ็ดใส่อีหลีกับหนึ่งกระบวยนี่ด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิเปื่อยแล้วค่อยมาเติมน้ำตาลทรายอีกหน่อยนึงค่ะ เมื่อกี้ย่ายแล้วเลยค่ะพี่น้อง ปิดให้ไปเลยนะ ลมพัดแก๊ส หน้าต่างอยู่ทางพุ่นค่ะพี่น้องแล้วลมมันพัดแก๊สมันไฟบ่ขึ้น เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนมันยุบลงอีหลีเดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูเคี่ยวมาได้หนึ่งชั่วโมงค่ะไก่ก็กำลังเปื่อยพอดีค่ะพี่น้องหนูก็เติมน้ำตาลไปหนึ่งสองกระบวยนะคะพี่น้องเพราะว่าไก่ตุ๋นของหนูนะคะจะมีรสหวานนิดๆเข้มหน่อยๆค่ะกินกับน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วแซ่บๆแต่ว่าบ่มีมะระบ่มีหยังเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าที่นี่เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวแบบบ่กินผักจังซั่นนะคะ แล้วก็อ่าต่อไปเดี๋ยวหนูสิพามาต้มน้ำซุปค่ะพี่น้องน้ำซุปไก่เนาะค่ะต้มง่ายๆบ้านๆคือเก่าละค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องหนูสิพามาต้มน้ำซุปนะคะพี่น้องน้ำซุปหนูก็เป็นน้ำโครงไก่นะคะนี่คือหนูก็สับไก่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สามารถลวกเนาะค่ะพี่น้องลวกน้ำซุปเอ่อลวกโครงไก่ออกน้ำหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเอาไปเทน้ำออกกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหนูก็เอาไปล้างน้ำออกน้ำหนึ่งค่ะเหตุผลที่เฮาต้องลวกน้ำไก่หรือว่ากระดูกหมูหรืออีหยังก็สร้างที่เฮาเฮ็ดนะคะพี่น้องน้ำก๋วยเตี๋ยวเฮาสะบ่ขุ่นค่ะพวกเศษละอองมันที่เป็นเลือดเป็นไขมันมันก็ ออกไปในน้ำนะคะพี่น้องนี่ค่ะเคล็ดลับง่ายๆเนาะค่ะแล้วก็พอตาตั้งเดือดแล้วค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่หัวไชเท้าลงไป แล้วก็ฮากผักชีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะรอให้น้ำเดือดจัดๆแล้วค่อยๆสอนฟองออกนะคะพี่น้องให้น้ำซุปใสแล้วค่ะหนูก็จะเติม น้ำที่หนูเฮ็ดเอ่อ ขาไก่พะโล้ตุ๋นไก่เมื่อกี้ค่ะพี่น้องก็จะใส่ลงไปในน้ำซุปค่ะก็จะเพิ่มความแซ่บนัวขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะข้าวนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องพอน้ำเดือดถ้าค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ฟองที่เป็นพวกไขมันเป็นน้ำเลือดน้ำอิหยังของกระดูกไก่นะคะพี่น้องน้ำซุปเฮาสิบ่ขุ่นบ่ดำค่ะแล้วก็อย่าเปิดไฟแห้งค่ะพี่น้องรีไฟลงหน่อยนึงค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูจะเคี่ยวโครงไก่กระดูกโครงไก่นี่เนาะค่ะจักสามสิบนาทีก่อนค่ะพี่น้องเพื่อจะเติมน้ำสีดำลงไปน้ำพะโล้ที่นุ่งพะโล้ตีนไก่ไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อให้โครงไก่มัน เอ่อออกความเข้มข้นออกมาก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะเอาละค่ะหลังจากผ่านไปสามสิบนาทีค่ะหนูก็จะเติมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะ ของฝ่าไทยนะคะพี่น้องเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ ใส่มากใส่หน่อยแล้วแต่เฮาเนาะค่ะเพราะว่า เฮาจะมีน้ำดำอยู่ค่ะน้ำพะโล้สีดำนะคะ รสชาติความเข้มข้นก็จะอยู่ในน้ำนี่ค่ะพี่น้องก็จะบ่ใส่เข้มหลายค่ะหนูก็จะเติมน้ำลงไปเลย นี่ค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลกรวดค่ะ ค่ะน้ำตาลกรวดหรือน้ำตาลเม็ดขาวนี่ค่ะใส่ลงไปค่ะพี่น้องเพิ่มความแซ่บเนาะค่ะแค่นี้ละค่ะพี่น้องน้ำซุปหนูก็บ่มีหยังหลายก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก็ค่อยช้อนฟองออกไปเรื่อยๆค่ะจนกว่ามันสิได้ที่ก็กินได้ค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้หนูสิเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะมาเบิ่งกันอีกรอบนึงตอนที่สำเร็จรูปแล้วนะคะพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องบ่ได้ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นตีนไก่เนาะค่ะพี่น้องตุ๋นไปเปื่อยๆแล้วก็เอามาแคะนำค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังโรยด้วยผักชีใบขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้องหอมๆค่ะแล้วก็อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นน้ำซุปกลมกล่อมค่ะแซ่บค่ะน่องไก่นุ่มๆกับตีนไก่เปื่อยๆค่ะพี่น้องหอมกระเทียมเจียวหน่อยๆสดหอมๆค่ะสุดยอดค่ะเมนูนี้ค่ะแล้วก็มีผักกาดหอมมาแกล้มนะคะพี่น้องเป็นผักเป็นหญ้ากินค่ะก็จะมีพริกป่นน้ำตาลทรายแล้วแต่คนมักค่ะน้ำส้มพริกดองค่ะใส่พริกชี้ฟ้าแดงเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮ็ดกินเองได้อยู่บ้านง่ายๆอยากกินหลายปานใดก็ได้ค่ะซื้อก๋วยเตี๋ยวโลนึงค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้เป็นเส้นบะหมี่เด้อค่ะพี่น้องหนูลืมบอกไปเป็นเส้นบะหมี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นเส้นบะหมี่เส้นน้อยๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆบ้านๆนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาบอกนัวหัวม่วนด้วยกันได้ค่ะพี่น้องมาจ้ามื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องมาค่ะทุกผู้ทุกคนค่ะ